ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Alternative Native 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 Native
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้อย่ามาติดตามกันด้วยนะครับผมนะ นี่ผมจะมาทำการจัด tier ตัวละครเนาะ ก็จะมา เริ่มจากตัวที่ โอริกามิก่อนนะครับโอริกามิเนี่ย เอาจริงๆนะเอาโอริกามิผมให้ไปนี่เลย ร่างเนี้ยโอริกามิร่างพูด จัดอยู่ว่าโหดนะโหด นี่เลย โหดอยู่ ส่วนโยชิโนะร่างเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะไม่ค่อยรู้ความสามารถเลยผมในรหัสผมมันไม่มีนะในรหัสที่ผมเคยมีนะ ส่วนโอริกามิร่างอะไรวะ ผมขอเรียกว่า A บวกเนาะ โอริกามิร่างนี้เนี่ยผมไม่รู้ประวัตินะครับขออภัยด้วยเนาะส่วนไอ้สองร่างเนี้ย คือมันก็เป็นพูดอ่ะอธิบายได้แค่เนี้ย ส่วนร่างนี้มีแค่ในเกมเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีในเรื่องหลักของมันนะครับ ก็มีแค่ในเกมเท่านั้นในเรื่องหลักของมันนะ โอริกามิร่างนี้ให้นี่เลยครับ มันนี้ก็ มันมี stun ของคุณนางอันนี้ให้นี่เลยครับ ผมว่าผมจะไม่เอาผมไม่นับ ตัวละคร ที่ crossover นะครับ อันนี้เอเลนเนาะเอเลนเนี่ย มันเป็นตัวที่ damage แรงนะแต่มันแรงไม่เท่าฟรีหรอกเพราะฉะนั้นผมให้นี่เลยนะแต่ดีกว่าโยชิโนะนะมันดีกว่าโยชิโนะ ส่วนเทน อะไรนะโทกะ full form เนี่ยโทกะ full form ผมให้อยู่ tier A นะเพราะ เอ้ยลดมาหน่อยก่อนเพราะพี่เกมเป็นตัว combo เนาะคือตัว combo เนี่ยมันจะ combo ยากเลยต้องถ้าเราไม่รู้จริงๆคือเราอย่าไปเล่นตัว combo เลยดีกว่านะ ส่วนโอริกามิร่างเนี้ยผมให้เลย S ไปเลยแต่คงไม่ S สุดหรอกมั้ง ส่วน เทนกะ ส่วนเทนกะเนี่ย skill นางค่อนข้างจะแรงนะ แต่คือว่ามันช้าไปหน่อยแต่ถ้าโดนก็คือเจ็บอ่ะ จิคือเจ็บแน่ๆส่วน คางยะเนี่ยค่อนข้างจะ damage แรงว่าฉันอยู่ tier เดียวกันเลยนะ โคโทริเนี่ยให้ B ไปเลยครับ ให้ B ไปเลยนะ คือ B มันก็ไม่ถือว่าแย่แล้วเอ้ยดีกว่า โทกะ full form อ่ะ ดีกว่าโยชิโนะดีกว่าโทกะ full form ก็ดีกว่าเนาะ เอา ก็ทำนี้ ต้องมาจัดแบบนี้ดิ ส่วนมานะเนี่ย ก็จริงๆนะมานะมันก็เป็นตัวที่เล่นได้นะ เหมือนค่อยมีใครเล่นแค่นั้นเอง ผมก็ให้มานะ tier นี้ไปเลยเนาะส่วนมานะ ราตาทอสเนี่ย โอ้ตกลงตามนี้ดีกว่าเนาะ ส่วนคุรุมิเนี่ยคุรุมิผมให้เลย เพราะคุณนาง damage ที่แรงนะครับวางครั้งโจมตีเป็นอมตะด้วยเนาะ ตัวอวยเนาะตัว เฮ้ยตัวอวยตัวต้องเห็นใจหน่อย ส่วนมายูริเป็นตัวที่ skill ช้านะครับ แล้วไม่ค่อยโดนด้วยนะสำหรับผมอะแต่ก็ให้ไปเถอะเนาะ เนี่ยมายูริอยู่ tier นี้แหละ
ลืมใส่ เพิ่งเปลี่ยนเนี่ย
ส่วน
ไม่รู้เปลี่ยนแบบว่า
มิคุเนี่ยมิคุ เป็นตัวที่แบบว่า support เนาะ sup ค่อนข้างจะเป็น sup เนาะแต่เป็น sup ที่ดีนะครับ ส่วนนัตสึมิเนี่ยตัวนี้เป็นสายป่วนนะ สายป่วนก็ คนอยู่อันดับ tier นี้แหละ คุรุมิคิมสันในแม่คุรุมิคิมสันค่อนข้างจะ ไม่เลย คือจากการที่ผมเล่นมานะ คือตัวนางนี่มี damage ค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วมีติดคีด้วยเนาะ มีคีด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะคีของมันอาจจะช่วยให้ damage แรงนะคีของคุณนางอะเนาะคีนะไม่ใช่ <laughs> อันนี้ผมต้องเล่าประวัติตัวละครด้วยนี่หว่าส่วน โทกา ส่วนคุณมีร่างนี้ไม่มีนะในเรื่องหลักไม่มีนะมีแค่ในเกมเท่านั้นนะ มันส่วนอันนี้ก็มีในเรื่องหลักนี่ก็มีในเรื่องหลักนะครับ ส่วนยกเว้นโยชิโนะร่างนี้เนาะนี่ก็มีนะนี่ก็มีอยู่ นี่มี นะคือตรงแถวนี้มีหมดเลย แถวเนี้ย ผมขอเล่าประวัติเจาะลึกนะเพราะเดี๋ยวเป็นการ spoil นะส่วนผมก็จำไม่ได้ด้วยแหละ ส่วน โทการ่างนี้คือจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับผม ไว้ tier นี้เนาะคงไม่มีใครว่าเนาะโยชิโนะร่างนี้ถือว่าค่อนข้างจะเบาเลยนะครับ damage อะนะ ยูซูรุอ๋อให้นี่เลยโอเคก็จัด tier เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่สูงสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคุรุมินะเพราะว่าผมเล่นคุรุมิตัวนี้บ่อยมากนะครับไว้เคลียร์บอสไปเคลียร์ลงดันถือว่าดีเลยนะอันนี้ก็เป็นสำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ โอริกามิร่างเนี้ย เป็นร่างพลิกผันเนาะก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาจริงๆถ้าเล่นดีๆคือตัวนี้มันก็เก่งกว่าคุรุมินะแต่ก็แล้วแต่คนเล่นด้วยอะเนาะ แต่ผมให้คุรุมิเก่งกว่าเพราะว่าผมเล่นคุรุมิร่างนี้เก่งเนาะ ก็จบแล้วนะครับกับการ จัด tier ตัวละครเนาะก็ตามนี้แหละ ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ